สวัสดีค่ะ มาจากแพทินัมนะคะ โรงงานแพทินัมค่ะ ที่ร้านนะคะมีซาฟารีหลายสีนะคะ ชุดราชการค่ะ ชุดเครื่องแบบใส่ได้ทุกงานเลยค่ะ มีทั้งหมดนะคะสี่สีค่ะ มีสีขาว สีฟ้า สีกากี แล้วก็เป็นชุด สีดำซาฟารีก็มีนะคะ อันนี้นะคะซาฟารีนะคะ เป็นชุดนะคะ มีทั้งดำทั้งกรมค่ะ มีตั้งแต่เสื้อนะคะ ไซส์ S ถึงไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เป็นชุดนะคะ กางเกงก็มีแค่ ยี่สิบแปด เริ่มจนถึง เอว สี่สิบสี่ ค่ะ เฉพาะกางเกงนะคะ เสื้อมีถึง สี่ เอ็กซ์ แอล ค่ะ รอบอก ห้าสิบสี่ ค่ะ สีดำสีกรมเหมือนกันนะคะ เป็นชุดเลยค่ะ มีสวมใส่สบายนะคะ อันนี้สีขาวนะคะ ซาฟารีก็จะมีกระเป๋าสองใบ แล้วก็มีฝากระเป๋าล้วงข้างอีกสองนะคะ กระเป๋าล้วงข้างอีกสอง แล้วก็มีบ้าง มีดุมธนู มีเสื้อแขนสั้น เอวเสมอ กระเป๋าล้วงข้างสองใบ พร้อมกางเกงนะคะ ส่วนชุดซาฟารีนะคะ ไซส์จัมโบ้มีนะคะ ซาฟารีดำเฉพาะซาฟารีดำนะคะ มีถึงเอวสี่สิบห้าค่ะ แล้วอันนี้นะคะ ซาฟารีผู้หญิงนะคะ เสื้อก็มีสอง เอ่อ มีสามสีค่ะ มีสีขาว สีกากี แล้วก็สีฟ้า รูปทรงเหมือนของผู้ชายค่ะ เพียงแต่ว่าคือเป็นเสื้อเข้ารูปสำหรับผู้หญิงค่ะ มีกระเป๋าคู่สองใบนะคะ มีฝาสองใบ มีดุมธนูและแขนสั้น มีกระเป๋าลงอีกสองคันนะคะ จะใส่กับกางเกงก็ได้ จะใส่กับกระโปรงก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ